แต่แดงเด็กผมไม่ตาย กูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก
นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้น
อ๋อ กูชอบนะเนี่ยเพลง กูร้องเป็นเพลงตามใจนักร้องไหนตั้งแต่ยุคแต่แรกมาโต ไอ้ไรก็เจ้าของเพลงอันไหนเลย ไอ้จังจี้ใบเล็บครุฑนะ
ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บครุฑ
เพลงไอ้น้ำตาเมียหลวงอันกูร้องบ่อย ฉันเห็นดีแล้วของคุณเฒ่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวชายคา ไอ้ยา เวิร์นเท้าแข็งปองนุ
ทำได้สั้นควายแล้วก็เท้าแข็งปอง
เฮ้ย แล้วก็นุกกันเลือดใหญ่นี่ จริง ร้องเป็นเพลงของนุกก็เป็นเนี่ย โปรดเถิดดวงใจ โปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
ก้องก้อย
ก้องก้อยแหละที่ว่า ไอ้นักร้องชื่ออะไร ที่เราซื้อสามสอบหนึ่ง ถึงเราไม่เราตีตุกที่เราตั้งบนหัวเนี่ยเดิน
ตูน ตูน โอ้โห ยังเป็นของแก
อ๋อ กูร้องเป็นทุกสมัยของกู เพลงกับกูร้องได้ชาติแรกของตา ของหนูปล่อยไปเลย ร้องเป็นเพลงนี่กู ตั้งแต่ยอดรักสลักตู สายัณห์สันขวาน ไปวันลูกเป็ด ซ่อนเพชรแต่ตูหนู ไอ้ไรพุ่มพวงดวงอาทิตย์ ไอ้ไรศรคีรี สี่ประตู
เสรีรุ่งตีออก
รุ่งสว่าง ไอ้ตีออกว่างได้เลยเปรตเด้อ ร้องเป็นเพลงเนี่ย ก้องเพลินโปร่งแลนั่นจำว่าเพื่อน อันนี้เรียกอะไรก้องมันเนี่ย สระเอ กอ เอยอ เคยมีอำนาจเหลือเอ่ยนะเคยเอ่ยเคยปลา มีเคยใช้ได้สบายอุรา ที่เกิดมาก็ปรารถนากันแต่เคย ทุกคนละไม่ว่าใครๆ อบต. ผู้ใหญ่ก็ขาดไม่ได้เลย ได้เงินต้องเอารถออก ไปเที่ยวด้านนอก ไปหาทรามเชย ลักเบี้ยของเมียในพอง พาไปหาละออง ไปหาน้องนางเคย ทุกคนละไม่ว่าใครเล่า คนแก่คนบ่าวก็ชอบกันจังเลย ร้องแวกเด็กเด็กก็ชอบดี รักอนารีแล้วน้องพี่ทรามเชย รักกันมากละลาย ทั้งหญิงทั้งชายชอบกันทุกคนเลย โอ้เงยผู้ใหญ่การ ลักเบี้ยหนีจากบ้านก็สมสารไปหาเคย ทุกคนละไม่ว่าสักน้อย เนื้อกลอยละน้องอนางทรามเชย อบต. นิด วิศวะ น้องนาค น้องนางเอ๋ย เบี้ยบางทีถูกลัก เบี้ยบางที เพราะ อบต. รักแกลักไปหาเคย ทุกคนละไม่ว่าใครๆ ทั่วไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเขือ จะบอกแก้มเรือมันก็ต้องใส่เคย ร้องเพลงให้ดีไงเพราะ เดี๋ยวเจ้าภาพจัดจอจัดกับดาดอเคย
มันได้ร้องไอ้เพลงนี้ละ อะไรแค่นุกจริงกูชอบเรา
แม่เป็นคนสนุกสนานอ๋อลองเป็นเป็นกู เออลองเป็นเป้อันก้องเบอร์ตรงใจก็ลองเป็นนอน
เพลงไอ้แม่กาใกล้ลูกตอน ที่ยกให้เล่ตังมูนนั่นลูก
นี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมาหนึ่งมัดชูเสือไปปัดหรือเสือไปแกงพาไปเบกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกสองมัดไอ้นี่กูสัตว์ปลอไม้เมล็ดนะยังอยู่แต่กับจ้องตุดนี่ที่กูชูมัด
หน่วยไร อันเพลงแม่กาใกล้ลูกตอง
เออ เรียกเจ็บโยลองหายนี่ไม่เจ็บปากหมา กินไม้กล้องกินหน่วยได้เจ็บได้เจ็บไอ้ตีรองต้องจำกำดังอีไตนะ ไอ้ได้เจ็บ